ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ เป็นชุดไฮโวลต์ครับ เหมาะสำหรับ ใช้ไฟกลางวันนะครับ ส่วนกลางคืน เราก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะ backup ด้วย เป็นอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์หรือว่าจะมากกว่านั้นครับ แล้วแต่กำลังครับ ตัวนี้เป็นแผง amorphous ครับ 150 วัตต์ 16 แผงครับทำเป็นหลังคาเลย กันแดดกันฝนได้นะครับ ตัวนี้ เป็นบ้านที่ว่าไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับ มีหม้อหุงข้าวได้ด้วยนะครับ ใช้หม้อหุงข้าวได้ ปั๊มน้ำขนาด 1,500 วัตต์ได้นะครับ ตัวนี้ ครับเราไปดูส่วนประกอบกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ที่เราจะมาประกอบเป็นชุดไฮโวลต์กันนะครับ เมื่อเรามีแผงแล้ว เราก็จะมี ไดโอดครับ ไดโอด ขนาด 100 แอมป์ กับตัวนี้ 1,600 โวลต์นะครับ แล้วจะมีคาปา2ตัวขนานกันนะครับ คาปาตัวนี้นะครับ คาปา2ตัวขนานกัน แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าประโยชน์ใช้อะไรได้บ้าง แล้วก็บอร์ด ไฮโวลต์นะครับ ตัวนี้รับไฟที่ 350ถึง450 โวลต์ 3,000 วัตต์ หรือเราจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ คัตเอาท์ ครับ ตัวนี้คัตเอาท์ครับ คัตเอาท์นี่จะดีกว่าเบเกอร์ยังไง ดีกว่าครับ หน้าสัมผัสจะดีกว่า ถ้าเกิดเป็นระบบไฮโวลต์ครับ ถ้าเกิดเราใช้เป็นเบเกอร์พวกนี้ หน้าสัมผัสจะเสียเร็วครับนะครับ ก็จะมีปลั๊กแล้วก็จะมี chrono timer นะครับ แล้วก็ปลั๊กที่จะไปใช้งาน แล้วก็จะมีอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ ตัวที่จะ backup แล้วเราก็จะมีแบตเตอรี่ครับสำหรับ ไว้ชาร์จใช้กลางคืนนะครับ แบตเตอรี่ ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ การทำงานนะครับ หลักการทำงานบางท่านอาจจะ มีแนวทาง อาจจะเอาไปใช้ อาจจะเอาไปประยุกต์ไปดัดแปลงต่อไปนะครับ ตัวนี้ผมก็จะพอเดินจากแผงมารับที่คัทเอาท์นะครับ ไปจ่ายที่คัทเอาท์ปุ๊บ จ่ายที่คัทเอาท์เสร็จ ผมก็จะต่อเป็น2เส้น2ชุด ชุดหนึ่งมาที่ไดโอดกันย้อนนะครับ ไดโอดตัวนี้เป็นวงจรผสมไฟระหว่างไฟ ถ้าเกิดเรามีไฟฟ้า 220 โวลต์อยู่แล้ว เอาไฟฟ้า 220 โวลต์เข้าตรงนี้ ไฟ 300 ถึง 450 โวลต์ DC เข้าตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็นขาออกครับ ขาออกที่มาจ่ายที่บอร์ดอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะจ่ายออกมาเป็น 220 ผ่านคัทเอาท์ ผ่าน chrono timer แล้วก็มาที่ปลั๊กครับ มาที่ปลั๊กใช้งานได้ นะครับ ก็เริ่มอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลง 24 โวลต์ DC เพื่อที่จะมาเลี้ยง บอร์ดไฮโวลต์ตัวนี้นะครับ บอร์ดตรงนี้จะเป็น สำหรับไฟ 16 โวลต์ AC แต่เราสามารถใช้ 24 โวลต์ 16 โวลต์ AC แต่เราสามารถใช้ 24 โวลต์ DC แทนได้นะครับ ตัวนี้เอามาเลี้ยงเอามาป้อนเพื่อที่จะให้ระบบทำงานนะครับ ทีนี้กลางคืนเราใช้ยังไง กลางคืนเราก็จะมี charger เราจะมีแผงอีกชุดหนึ่งก็ใช้แผง 340 วัตต์หรือ 330 วัตต์ 2 แผงครับ ครับขนานกัน แล้วก็ลงมาที่ charger charger ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ชาร์จลงแบตเตอรี่ นะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ พอชาร์จลงแบตเตอรี่เสร็จปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นตัวระบบ backup นะครับ200 3,000 วัตต์ตัวนี้เป็น 3,000 วัตต์ตัวนี้จะเป็นตัวระบบ backup ให้กับไฮโวลต์ตัวนี้ ในกรณีที่ว่าเกิดสมมติว่า อย่างกรณีที่ว่า กลางคืนหรือว่า มีเมฆเยอะ ตัวนี้ตัดลง ตัวนี้ตัดลงนะครับ เราดูนะครับ พอเราตัดลงปุ๊บ ไฟก็ยังคงทำงานต่อไป นะครับ ไฟก็ยังคงทำงานต่อไป ระบบ grid กูตัวนี้ จะผสมไฟให้ก็คือ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะทำงานจ่ายกระแสไฟ มาที่ปลั๊กตัวนี้ ปลั๊กตัวนี้ก็จะย้อนกลับมาครับ มาเข้า grid กูตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเป็นไฟบ้าน เราไม่ต้องมีตัวนี้ เราไม่ต้องมีตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีไฟบ้าน เราก็ใช้ไฟบ้านเข้าตรงนี้เลย เข้าตรงนี้เลย ก็ได้นะครับ ไฟก็จะป้อนผ่านตรงนี้ไป แต่ถ้าเกิดเป็นกลางวัน ธรรมดามีไฟมีแดดเราขึ้นอยู่นี้ เราก็ใช้อยู่ปกติครับ เราก็จะใช้ปกตินะครับ ตัวนี้ เราจะใช้ปกติ ครับ พอกลางคืนมาปุ๊บ ไฟดับแบตเตอรี่ตัว charger ตัวนี้ก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ ชาร์จลงแบตเตอรี่ กลางคืนใช้สามารถเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่ชุดนี้ได้นะครับ ใช้จากชุดนี้ได้ หลักการทำงานก็คือเป็นระบบไฮโวลต์ก็คือแยก การชาร์จครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่ชาร์จอย่างเดียวในตอนกลางวัน ชาร์จลงแบตเตอรี่ เพื่อที่สำรองใช้ไว้ไฟไว้ใช้งานในตอนกลางคืน ส่วนบอร์ดไฮโวลต์ บอร์ดไฮโวลต์ตัวนี้ จะทำหน้าที่รับ ไฟ 308 300 ถึง 450 โวลต์ DC เป็นไฮโวลต์ จ่ายแปลงมาเป็น 220 ใช้กลางวัน ครับใช้ได้แอร์ใช้อะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ก็คือเป็นแนวทางการทำงานของระบบไฮโวลต์ครับ ก็คือไฟ มาเข้าที่คัทเอาท์ ปุ๊บ จ่ายลงมาที่ grid กู แล้วก็จ่ายมาที่ปลั๊กครับ จาก grid กูตัวนี้ก็จะจ่ายขึ้นไปที่บอร์ด จากบอร์ดก็จะจ่ายมาที่คัทเอาท์เพื่อที่มาที่ no timer ก็มาที่ปลั๊ก ส่วนตัวหม้อแปลงตัวสีดำก็จะจ่าย ไฟขึ้นไปเลี้ยงบอร์ดไฮโวลต์ เพื่อที่จะ ให้บอร์ดไฮโวลต์ทำงาน ในตอนกลางวันนะส่วนตอนกลางคืน หม้อแปลงตัวสีดำก็ยังใช้งานอยู่เพราะว่าเสียบปลั๊กตรง ตัวที่ backup ก็คือเป็น จากอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ตัวนี้จะเป็นตัวใช้งานกลางคืนนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ควรกระทำก็คือ ตอนกลางวัน เราหุงข้าว ซักผ้า ใช้แอร์ทีวีอะไรได้หมดก็คือเราพยายามเน้นใช้กลางวันตอนที่มีแดดนะครับ ส่วนกลางคืนเราก็อาจจะใช้ดูทีวีเปิดตู้เย็นธรรมดาปกติทั่วๆไปนะครับใช้ได้ปกติ ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่เราว่าแบตเตอรี่เราจะเก็บระบบ ไว้ได้นานแค่ไหน จะข้ามคืนไหมขึ้นอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเราครับตอนนี้ผมใช้เป็น แบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด200แอมป์24 โวลต์ครับ8เซลล์แล้วก็จะมีแบตเจล ตัวนี้ขึ้นมา ใส่กันย้อนไว้ด้วยครับกันย้อนในกรณีที่แบตลิเธียมเนี่ยจะย้อนกลับไปที่แบตเจลนะครับเพราะว่าแบตเจลนี่แรงดันจะน้อยกว่าแบตลิเธียมแบตลิเธียมก็จะไหลเข้าที่แบตเจลทีนี้ผมก็ต้องใส่กันย้อนไว้กันย้อนที่แบตเจลกันย้อนที่แบตลิเธียมด้วยป้องกันทั้ง2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ประมาณไดโอดก็ประมาณไดโอด bridge ก็ประมาณ100แอมป์ครับ100แอมป์ ตัวนี้นะครับ100แอมป์ ถ้าให้ดีเรามี sink ครับเรามี sink แปะข้างหลังจะได้ระบายความร้อนได้ดีครับตัวนี้กลางคืนจะร้อนมันก็จะร้อนนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นี่คือหลักการทำงาน การทำงานของมันนะครับ บางท่านอาจจะยังงงๆอยู่ก็คือ ตัวนี้จะ backup ยังไงก็คือตัวนี้ ใช้ไฟจาก แบตเตอรี่สมมติฝนตกฟ้าร้องครับไม่มีเมฆไม่มีแดด โทษทีไม่มีแดดนะครับไม่มีแดดก็คืออาจจะอาศัยตัวนี้อาศัยแรงจากแบตเตอรี่ ขึ้นมาแทนนะครับ ถ้าเกิดแดดไม่มีกิจกูตัวนี้ก็จะตัดไป ไฟบ้านไฟจากอินเวอร์เตอร์ก็จะผ่านเข้าไปผ่านอินเวอร์เตอร์ก็จะผ่านเข้ามา เข้าที่นี่เหมือนเดิมนะครับปลั๊กใช้งานได้ทั่วๆไปเหมือนเดิม ครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับลองศึกษาดูนะครับระบบไฮโวลต์บางทีบางท่านอาจจะ มีแนวทาง ที่จะใช้ มีแนวทางที่จะ อาจจะดีกว่านี้ บางทีผมอาจจะไปต่อยอดให้นิดๆหน่อย ไปถึงตรงนี้อาจจะมีตรงนู้นดีตรงนี้ ก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือตัวนี้ผมก็ดัดแปลงมาจากหลายๆท่าน ที่ทำมาก็คือส่วนมากแล้วผมจะไม่เอาอุปกรณ์อาจจะไม่เหมือนของหลายๆคนหลายๆท่านที่เขาทำ วางจำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไป แต่บอร์ดตัวนี้ครับเป็นบอร์ดจีน สั่งบอร์ดจีนมาสั่งไดโอดมานะครับ แล้วก็ capa นะครับแล้วก็สั่งหม้อแปลงครับ อินเวอร์เตอร์มีอยู่ทั่วไป charger ครับ charger นี่ก็คือเราสั่งมาเพื่อที่จะเรา ไว้แค่รองรับ ชาร์จกลางวันนี้เราจะมีแผงแยกต่างหากนะครับแผงก็คือจะไม่รวมกันระหว่าง ชุดไฮโวลต์16 โวลต์ที่มาตัวนี้จะไม่รวม กับแผง16 แผงไอตัวนี้16 แผง จะไม่ได้มาชาร์จอยู่ที่นี่นะครับก็คือจะจ่ายไฟผ่านไดโอด เข้าอินเวอร์เตอร์แล้วก็ออกไปเป็นไฟ220เลยใช้งานได้เลย แต่ charger ตัวนี้ผมก็จะมีแผงอีก2แผงคือแผงขนาด340 วัตต์2แผง เอามาเพื่อที่จะชาร์จลงแบตเตอรี่ ไว้สำรองไฟในตอนกลางคืนเพราะที่นี่ผมไม่มีไฟฟ้าเลยจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ล้วนๆก็คือจะเก็บตัวนี้ จ่ายขึ้นมาที่อินเวอร์เตอร์เพื่อจะให้เป็นไฟ220 โวลต์จ่ายออกมาที่ปลั๊กตัวนี้ผมก็จะเสียบย้อนผ่านกลับมานี่เปรียบเสมือนไปแล้วก็เหมือนกับไฟ220 โวลต์มาเลี้ยง ที่ไดโอดตัวนี้ที่กริดกูตัวนี้ เมื่อไม่มีแดดตัวนี้ก็จะตัดไปไฟก็จะผ่านเข้ามา ผ่านไปเหมือนเดิมนะครับผ่านไปเหมือนเดิมก็จะเข้ามาจ่ายมาที่โหลดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ง่ายๆแค่แยกกันระหว่าง ไฮโวลต์16 แผง ผมก็จะจ่อยิงตรงไปที่บอร์ดอินเวอร์เตอร์เลย จ่ายไฟลงไปที่ โหลดใช้งานเป็นไฟ220เลย ส่วน charger ก็จะมีหน้าที่ชาร์จลงก็เป็นแผงอีกชุดหนึ่งชาร์จลงอย่างเดียวครับชาร์จลงที่แบตเตอรี่ อย่างเดียว เก็บไฟไว้สำรองใช้ในตอนกลางคืนถ้าเกิดเราจะใช้งานหนักๆพวกเครื่องซักผ้าตู้เย็นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อน เราควรใช้ตอนที่มีแดดอยู่ นะครับเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการใช้งานนิดนึง นะครับก็จะ สามารถสะดวกสบายไปครับส่วน ย่อยพวกนี้ก็คือส่วนต่างหากที่ผมสแปร์ไว้ใช้งานไฟแสงสว่างทั่วๆไปครับคนละส่วนกันนะครับผมจะแยกส่วนบ้างส่วนมากแล้วทำไมเห็น charger อยู่หลายตัวจัง charger ก็คือผมจะแยกย่อยชาร์จลงแบตเตอรี่เพราะว่าผมมีแบตเตอรี่น้ำด้วย บางทีผมอาจจะมีแบตเล็กๆด้วยแบตเตอรี่น้ำด้วย ก็คือผมจะต่อไว้ช่วงไฟรอบนอกก็คือจะไม่ให้มายุ่งกับระบบใหญ่ ระบบที่ backup ขึ้นไปหาตัวไฮโวลต์นะครับตัวนี้ ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรา ควรจะรู้ก็คือ การแยกการชาร์จนะครับเราอย่าไปชาร์จรวมกันครับตัวนี้กลางคืนเราใช้อะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ กลางคืนเราใช้อะไรได้บ้าง กลางวันใช้อะไรได้บ้างกลางคืนเราก็สามารถดูทีวีเปิดตู้เย็นครับเพราะว่าที่นี่ผม ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้มีอยู่กลางทุ่งนาเลยแต่ว่า สามารถใช้งานใช้ไฟฟ้าได้ นะครับตรงนี้ ก็จะมีปลั๊กไฟทั่วๆไป นะครับ
ไม่สามารถเล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ไปได้นะคะ
มีพัดลมดูดอากาศ พัดลม
ไปเจอยาบ้าเกือบ 500,000 เม็ดค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นมีทีวีด้วยครับ
ตำรวจจับกุมตัวนายวีรพลแซ่ซงอายุ 42ปีนายสุชาติแซ่สังอายุ
หลอดไฟนะครับ
26ปี
หลอดไฟ
นายล่าแซ่เล่าอายุ
ครับ
25 ปีและนายนพพลแซ่คงอายุ 24 ปี
มีตู้เย็นเล็ก ครับมีตู้เย็นเล็ก นะครับ
ทั้งหมดเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับสามารถใช้งาน ได้ปกติเลยนะครับ
จับกุมตัวได้ที่บริเวณวงเวียนช้างงูตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมค่ะ
มีหลอดไฟครับ มีหลอดไฟ
พร้อมของกลางยาบ้า
ไฟกิ่ง ซ้ายขวา
496,000 เม็ด
นะครับ
ขบวนการยาเสพติดนี้จะใช้รถวิ่งตามกันเป็นขบวน
ตรงนี้
ทั้งเป็นรถบรรทุกส่วนบุคคล 2คันและรถอีก1คัน
ครับไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับอยู่กลางทุ่งนาครับไม่มีไฟฟ้าใช้เลย
และ ที่วางไว้ที่บริเวณท้ายกระบะนะคะ
นะครับ
ล่าสุดตำรวจสืบสวนขยายผลพบว่าเครือข่ายนี้
ถ้าใครมีแนวทางยังไง
ค้นยาเสพติด มาจากพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมา
ก็ลองไปดูแล้วก็ปรับปรุงประยุกต์ใช้งานได้นะครับ
บริเวณบ้านมุกหลัง อำเภอแม่ฟ้าหลวง
ตรงนี้ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าถ้า อาจจะ ให้ความรู้กับท่านผู้ชม หรือผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ทางช่อง YouTube เกษตรภูธรกินกินเที่ยวหรือที่แฟนเพจ Facebook ครับเกษตรตามแนวพ่อแบบพอเพียงนะครับ หรือจะช่องทาง โทรศัพท์ 0895207268 ครับ สงวนโซลาร์เซลล์อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ